สวัสดีค่ะ มาทักทายกันนะคะ โค้ชน้ำฝนมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาทักทายกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาทักทายกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชน้ำฝนมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาทักทายกันค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ วันนี้โค้ชมาแบ่งปันสิ่งดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ มาคุยกันนะคะ สวัสดีค่ะ รายงานตัวด้วยนะ มาจาก จังหวัดอะไรนะคะ มาจากประเทศอะไรนะคะ มาคุยกันเป็นเพื่อนกันนะคะ ปกติก็คือโค้ชน้ำฝนนะคะ จะทำคลิปแบ่งปันสิ่งดีนะคะ อยู่ในช่อง TikTok อยู่แล้ว แต่เราไม่ได้มาออกมาไลฟ์มาคุยกันแบบนี้นะคะ เราสามารถไลฟ์คุยกันแบบนี้ เราสามารถถามกันได้ มีอะไรสามารถคุยกันได้ไง เราก็เลยอยากมาคุยกับเพื่อนๆนะคะ เนาะ เพราะว่าปกติเนี่ยเราจะทำเป็นคลิปแบ่งปัน เราก็จะไม่ได้เห็นหน้าเพื่อนๆ เหมือนไม่ได้คุยกันอะเนาะ แบบนี้เราก็จะได้คุยกันนะคะ มีอะไรก็สามารถสอบถามกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ มาค่ะมาค่ะมาเจอกันนะคะมาคุยกันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ ชื่อน้ำฝนนะคะหรือโค้ชน้ำฝนนะคะก็คือทำงานอยู่ที่บริษัทอินดีมกรุ๊ปนะคะเป็นอีกอาชีพหนึ่งได้มีรายได้เพิ่มอีกกระเป๋าหนึ่งนะคะเป็นงานโครงข่ายผู้บริโภคเรามาเข้ามาเป็น partner ค่ะเป็น นักธุรกิจนะคะแบ่งปันสิ่งดีออกไปแบบนี้นะคะเป็นงานที่แก้ไขปัญหาชีวิตช่วยผู้คนตอนนี้ปัญหาสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มรายได้ในช่วงยุคโควิดแบบนี้ค่ะเราก็เป็นงานประชาสัมพันธ์แบ่งปันออกไปโค้ชเป็นผู้บริโภคสินค้าเราจะมีสินค้าที่เราดูแลตัวเองอยู่แล้วค่ะเป็นอาหารเสริมดูแลสุขภาพสินค้าหลายตัวไม่มากมากๆไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่มสกินแคร์กลุ่มอาหารเสริมแบบนี้ค่ะเราดูแลสุขภาพดูแลตัวเองแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราสามารถ แบ่งปันสิ่งดีสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยแบบนี้ค่ะ แล้วโค้ชตื่นรู้อะไรโค้ชก็จะออกมาให้มาแบ่งปันในช่อง TikTok นี้เหมือนเราเป็นผู้ให้อ่ะเรารู้สึกเฮ้ยเราทำสิ่งนี้ได้เราก็ได้ออกมาให้แบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ มาค่ะมาคุยกัน วันนี้โค้ชก็มีสิ่งดีมาแบ่งปันนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนเนาะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนนะคะ อ๋อสวัสดีค่ะน้องมะปางมาอีกแล้วนะคะน้องมะปางคนสวย สวัสดีค่ะมาค่ะ มาเวลานี้อีกแล้วนะคะวันนี้เราก็ไลฟ์สดเป็นครั้งที่4แล้วที่เรามาเจอกันนะคะ มาเข้ามาทักทายกันได้นะคะ วันนี้นะคะก็มีเรื่องมาแบ่งปันค่ะ คือเวลาที่เราจะเปลี่ยนชีวิตเราจะเปลี่ยนนะคะ เวลาที่เราจะทำอะไรที่มันดีขึ้นที่ยิ่งใหญ่ขึ้นที่ไม่เหมือนเดิมที่เราจะทำเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ฉันจะไม่เอาชีวิตเดิมอ่ะ มันมีทั้งเสียงผู้คนที่เขาเห็นด้วยกับคุณและเสียงผู้คนที่เขาไม่เห็นด้วยแต่คุณต้องคุยกับตัวเองให้เสร็จว่าคุณ จะเปลี่ยนชีวิตเพราะอะไรเพื่ออะไร นะคะว่าคุณจะเปลี่ยนชีวิตเพื่ออะไรให้ตัวคุณสำเร็จให้ครอบครัวคุณและสร้างสิ่งดีให้บนโลกแบบนี้ถ้าคุณคุยกับตัวเองให้เสร็จอะค่ะไม่ว่าจะเสียงของใครเขาไม่สามารถกำหนดคุณได้เลยคุณคือกำหนดทิศทางตัวเองหมดเลยนะคะ คือถ้าเราฟังเสียงคนคนนี้คนนั้นคนนี้มากเกินไปเสียงของคนที่เขามาในคาบที่ความหวังดีแต่ในคาบความหวังดีของเขาทำให้เราเองที่ตกทุกข์แบบนี้ก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะคือบางคนน่ะเขาเข้ามา ในแง่ที่ ในความหวังดีที่ไม่อยากให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ในแง่นั้นในความหวังดีของเขาบางครั้งมาพร้อมความดูถูก มาพร้อมคือมันเป็นไปไม่ได้หรอกสำหรับคุณ แต่ถ้าคุณไปเชื่อความคิดของเขา คุณก็จะเป็นแบบนั้นเพราะว่าถ้าคุณคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณก็แค่ไม่ฟังเรื่องของ ความเชื่อนั้นนะคะ คุณก็แค่เชื่อในสิ่งที่คุณจะทำและก็เชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจในสิ่งที่คุณจะทำถ้าคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะใครคนอื่นนะคะเขาจะมองว่าเฮ้ยไอ้นี่มันบ้าหรือเปล่ามันไม่เหมือนเดิมเพราะว่ายิ่งเขามองว่าคุณบ้านั่นแหละมันมาถูกทางแล้วเพราะว่าถ้าคุณเหมือนเดิมอ่ะชีวิตเราอ่ะก็แสดงว่าเราไม่มีอะไรเปลี่ยน อันนี้สำหรับคนที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะคือใครเขาจะมองคุณยังไงใครเขาจะว่าคุณยังไงใครเขาจะมากำหนดคุณแบบไหน มันก็ช่างเขา ตัวเราเป็นคนเลือกและตัวเราถ้าเรามีความสุขเราเป็นตัวของตัวเองเราเลือกการเดินทางเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองสิ่งดีๆมันก็จะมาไงคะ สวัสดีค่ะสวัสดีสำหรับคนเข้ามาใหม่นะคะวันนี้โค้ชมาแบ่งปันสำหรับคนที่กำลังจะ ไม่อยากมีชีวิตเหมือนเดิมคนที่จะเริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้นมันจะมีคนที่เขาเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับเวลาที่เราเดินทางเข้าสู่เป้าหมายเข้าสู่ความสำเร็จมันจะมีคนที่มาต่อต้านเราอยู่แล้ว ให้เข้าใจว่าแบบนี้แต่มันอยู่ที่ใจเราค่ะเวลาที่มันมีอะไรมาทดสอบ เวลาที่ใครมาต่อต้านเราแต่เราต้องเห็นคุณค่าของตัวเองรักตัวเอง คือถ้าเราเปลี่ยนไป เปลี่ยนไม่เหมือนเดิมอ่ะมันก็มีคนเขาเข้ามาทักอยู่แล้วว่าไอ้นี่มันเปลี่ยนไปมันบ้าหรือเปล่ามันทำแบบนั้นเฮ้ยมันจะโอเคหรือเปล่าคนที่เขาไม่พัฒนาตัวเองหรือว่าคนที่เขา เหมือนเดิมเขาก็จะไม่มีวันเข้าใจแต่ถ้าคุณพัฒนาตัวเองและคุณคิดที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้มันดีขึ้น แบบนี้แสดงว่าชีวิตคุณเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นมีแนวโน้มที่คุณจะประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป กับสิ่งที่คุณตั้งใจกับสิ่งที่คุณ จะไปถึงให้ถึงเป้าหมายเนาะ มันอยู่ที่มุมมองของเราทั้งสิ้นเลยค่ะเวลาที่เราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วกับเสียงนู่นเสียงนี่เสียงคนมาว่าร้ายเสียงคนมานินทาเสียงคนมาพูดไม่ดีว่ามันไม่สามารถทำได้หรอกมันเป็นไปไม่ได้หรอกสำหรับเธอ เธอทำไม่ได้หรอกเขาเท่านั้นที่เอาเข้ามาให้เราแต่เราจะเป็นคนที่รับสิ่งนั้นไหมถ้าเขาเอาสิ่งนั้นมาถวายมาให้เราอะแต่ถ้าเราไม่รับสิ่งนั้นมันก็กลับไปแค่นั้นเองเราเป็นคนที่รู้ตัวเราเองดีที่สุด ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เราทำเพื่อใครในสิ่งที่เราทำมันถูกต้องไหมมันถูกกฎหมายไหมมันดีไหมถ้ามันดีนะคะโค้ชขอแบ่งปันโค้ชขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนลุยเต็มที่เลย อย่าฟังเสียงของใครมากเกินไปจนลืมฟังเสียงของใจตัวเองถ้าคุณในทำในสิ่งที่ถูกต้องนะ จงเชื่อมั่นในตัวเองค่ะว่าเฮ้ยคนอื่นทำได้เราก็สามารถเป็นได้เราก็สามารถทำได้ แค่เราเรียนรู้พัฒนาตัวเองฝึกฝน ถ้าคนที่เขาอยู่เหมือนเดิมก็ให้เขาอยู่เหมือนเดิมไปนะคะคนที่เขามาเรียนรู้พัฒนาคนที่เขามองว่าคุณเปลี่ยนอะ คุณบ้าคุณไม่เหมือนเดิมนั่นแหละคุณเปลี่ยนไปแล้ว คุณควรจะให้รางวัลตัวเอง คุณเปลี่ยนไปแล้วนะเวลาที่คนอื่นมองว่าคุณบ้าน่ะคุณเปลี่ยนแล้ว <laughs> เพราะว่าถ้าเรายังเหมือนเดิมอ่ะแสดงว่าเรายังไม่เปลี่ยนไงเราเปลี่ยนในทิศทางที่ดีแล้วถ้าคนมองว่าเราบ้าเรามีชีวิตที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเรารู้ตัวเราว่าเราทำอะไรเราอยู่ รู้ตัวเราไงว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เนาะ สำหรับคนที่แบบว่าทุกข์ใจ โควิดมารอบนี้เจอปัญหาอะไรค่ะก็อย่าไป ถ้าคุณจะทำอะไรที่มันถูกต้อง สุจริตคุณก็ทำไปเลยอย่าฟังเสียงคนอื่นเยอะเกินไปเนาะ จงเชื่อใจตัวเอง สวัสดีค่ะทักทายกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะทักทายกันได้นะคะ วันนี้แหละค่ะคือโค้ชก็ปกติโค้ชจะทำคลิปสั้นนะคะคลิปสั้นแบ่งปัน ทุกๆครั้งนะคะจะมีเป็น EP แบ่งปันในสิ่งที่โค้ชตื่นรู้สิ่งที่โค้ชได้สิ่งที่โค้ชปฏิบัติมาแบ่งปันออกไปแบบนี้ แต่ตอนนี้โค้ชไลฟ์4รอบแล้วนะ4ครั้งแล้วนะคะ4วันแล้วที่ติดต่อกันไลฟ์แบบนี้ก็คือ เราอยากมาเจอกันแบบนี้รู้สึกว่าการไลฟ์แบบนี้มีความสุขมากๆเลยเราได้มาคุยเราได้มาแบ่งปันเราได้มาเจอกันนะคะ โค้ชคิดว่าตอนนี้คือถ้าเรามาคุยกันเยอะๆขึ้นเยอะๆขึ้นเราเยอะขึ้นเราก็คือแบบเรามีความอยากให้รักทุกคนอยู่แล้วไงเรายิ่งมาเจอกันเรายิ่งจะแบบ เนาะ มีคนที่แบบมากมายอ่ะเราก็อยากคุยกับทุกคนนะคะ คุยกันได้นะคะ สอบถามมาได้ค่ะ โค้ชจะไม่ได้มาแบ่งปันอะไรเรื่องงานมากนะคะแต่ถ้าสนใจอยากทำงานที่ได้สร้างรายได้เพิ่มอีกหนึ่งกระเป๋าเพราะว่าโค้ชทำอินดีมโปรเจกต์ปลดหนี้กับคุณก้องอายุน้อยล้านก็สามารถคลิกสอบถามโค้ชใน Facebook ได้นะคะเพราะว่ามันมีลิงก์แปะอยู่ที่ ลิงก์แปะอยู่ที่ หน้าโปรไฟล์นี้อยู่นะคะ อันนี้โค้ชก็ไม่ได้ มาพูดเรื่องของงานมากนะคะ ก็คือถ้าถามก็คือไปถามเรื่องงานในนั้นเลยนะคะ ใน Facebook เลย เราสามารถตอบอะไรในนู้นได้ เพราะว่าส่วนมากคนก็จะมาจาก Facebook ด้วย TikTok โค้ชก็จะมาแบ่งปันสิ่งดีๆนะคะ ถ้าใครสนใจอยากทำก็สามารถไปทำร่วมกันได้ค่ะเนาะ แต่อันนี้เรา มีสิ่งดีๆ เราก็อยากจะแบ่งปันนะคะ เราก็อยากให้ออกไปแบบนี้ มาเป็นเพื่อนกัน มาแบ่งปันสิ่งดีต่อกัน มาแบ่งปันความรู้ ใครมีความรู้อะไรก็มาสามารถมาพูดคุยกันได้ สามารถไลฟ์2คนได้นะคะ เดี๋ยวแต่โค้ชก็ไม่รู้นะว่าเราจะสามารถเชิญคนไลฟ์2คนได้ยังไง เดี๋ยวหาก่อน อนุญาตให้มีแขกรับเชิญเข้ามา คำขอจากผู้เข้าร่วมนะคะ อันนี้เราลองดูนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จะเปิดเพลงอะไรให้ทุกคนฟังดี ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งเดียวที่มีให้กัน คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัสก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามากดติดตามนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามากดติดตามโค้ชนะคะเพราะว่าโค้ชก็จะแบ่งปันสิ่งดีๆนะคะในคลิปในอะไรอย่างนี้ออกไปนะคะขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะทักทายกันได้นะคะ ทักทายกันได้นะคะสวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ ก็วันนี้โค้ชได้แบ่งปันสั้นๆไปเมื่อกี้นะคะเวลาที่เรากำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตมันจะมีคนทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เราทำนะคะแต่เราจงฟังเสียงตัวเองมากกว่าเสียงคนอื่นค่ะเราจงฟังเสียงหัวใจตัวเองนะคะ เพราะว่าถ้าเรามีศรัทธาในตัวเองเราเชื่อมั่นในตัวเองในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่ถูกต้องคือเสียงใครก็ไม่สามารถชนะเสียงใจของคุณได้นะคะ ถ้าเราเวลาที่ใครมาดูถูกคุณว่าร้ายคุณว่าคุณไม่สามารถทำได้ อย่าไปเชื่อเขานะคะถ้าเราเปลี่ยนไปถ้าคนอื่นมองว่าเฮ้ยอันนี้มันบ้ามันไม่เหมือนเดิมแสดงว่าชีวิตเราเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดีแล้วนะคะ โอเคไหม ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งเดียวที่มีให้กัน คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็นแต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัสก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้จะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่อาจจะร้องผิดคีย์นะ ด้วยความรักคำว่าขอบคุณจากหัวใจขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลายแทน ด้วยคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธาจะนำมาชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมร้องผิดคีย์ก็ฟังกันไป ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธาราและฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาลมอบเพลงนี้ให้ทุกคนนะคะ เป็นเพลงแห่งความสุขนะคะ โอเคค่ะ วันนี้โค้ชก็มาแบ่งปันสิ่งดีๆสำหรับทุกคนนะคะ โค้ชก็มาแบ่งปันสิ่งดีสำหรับทุกคนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น และในวันปีใหม่ไทยนี้ก็ขอให้ทุกคนสมหวังกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วเรามาเจอกันอีกนะคะในไลฟ์หน้านะโค้ชจะมาแบ่งปันสิ่งดีนะคะ ทุกวันและคือสามารถติดตามโค้ชในคลิป TikTok ได้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อแบ่งปันสิ่งดีออกไปนะคะ ช่วยเหลือผู้คนกันนะคะ แล้วเจอกันนะคะ โอเคค่ะ รักทุกคน